วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องคลิปที่ผมเอาลงใน TikTok แล้วมันผิดกฎหมายนะครับทุกคน เรื่องมันเริ่มมาจากผมจะทำคลิป เอารถขึ้นไปหลักกิโล แล้วก็ เพื่อทำให้ยอดวิวคนดูมันเพิ่มขึ้น แต่มันผิดกฎหมายนะครับทุกทุกคน ตำรวจเขาไม่ให้เอาลงนะครับ รัฐบาลเขาไม่ให้ แบบทำลาย ของของเขานะครับ ที่เขา สร้างขึ้น ซึ่งทีมงานผมก็ ก็ซวยกันหมดเลยสิครับ กลัวกลัวว่าตำรวจจะจับ แต่เขาไม่ได้จับนะครับ เขาแค่ตักเตือนว่าอย่าเอารถขึ้นหลักกิโล เพราะว่ามันเป็นของรัฐ ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่เอารถขึ้นหลักกิโล เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับ และสุดท้ายก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคนสบู่โกจิกับสบู่วิซีรุ่นรับเงินร้อยล้านและ iPhone สิบเจ็ด Pro Max